สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคนเด้อจ้า อยู่ที่กองฟางเนาะ อันนี้คือหน้าแล้งเด้อพี่น้อง อึดหญ้าอึดหยังกินแล้วนี่ เบิ่งแน่ แห่นเฟือง เบิ่งกระดูกข้างเพิ่นแล้วก็แล้วพี่น้อง อันนี้งัวพ่อเฒ่าเนาะ มานำกันกับงัวเฮา หางกุดจักพี่ช่างเฮ็ดหางเพิ่น สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง กินหญ้าบ่อิ่มแล้วก็พากันมากินเฟือง เพราะว่าฝนบ่ตกหญ้าบ่เกิดเนาะ จักสิเฮ็ดได้ใด บ่ได้ว่าแต่งัวแต่ควาย แบ้คือกัน เข้าไปลักกินมันเขาจนเบิดเลย คนก็คือกัน สิตายแดดเลย นางดำนี่จากที่ว่าเคยตุ้ยๆ ฮะ ก็ยังจ่อยเลย พากันมากินเฟืองก่อน สิเพิ่นกินหญ้าบ่อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ได้ลูกงัวตัวเดียว พาหมู่มากินหญ้า อันนี้คืองัวอีแม่เนาะ อันนั้นคืองัวพ่อเฒ่า มันบ่ค่อยอะนะ บ่ค่อยตุ้ย คิดว่าอีกบ่นานเพิ่นคือสิได้ลูก หากแต่บ่ฮู้ว่าเดือนใด อันที่ว่าท้องตึงๆ นี่คือถือพาได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นได้ว่าเพิ่นตุ้ยฮะ พากันจกกินเฟืองได้ จกกินอยู่พื้นพุ้น มันหอม สภาพงัวของเฮากะจะจ่อยพี่น้องเอ้ย เผื่อเดือน 5 เดือน เผื่อฮอดเดือน 5 เดือน 6 กะจ่อยลงกว่านี้อีก เพราะว่าน้ำกินก็มีแต่ในนาเฮาเองพี่น้องเอ้ย นาผู้อื่นก็มีอยู่แต่เพิ่นเฮ็ดฮั้วไว้ บ่ให้งัวบ่ให้ควายลง เพิ่นย้านมันกุยหั้นแหละ ถ้าควายลงไปแมบกะปลาเพิ่นสิตาย เพิ่นก็เลยบ่นะ มีแต่งัวเฮา ก็เลยมากินในนาของเฮา ประมาณเที่ยงๆ แดดแฮงๆ สิเพิ่นก็พากันหลั่งมาแล้วพี่น้อง หลั่งมากินน้ำแล้วก็เข้าป่าต่อเนาะ เข้าป่าเพราะว่าอยู่ไฮ่นามันอยู่บ่ค่อยได้ มันแหมแดด มันบ่มีฮ่มบัง สิเพิ่นก็พากันหลั่งเข้าป่าพุ้นแหละ ไปหากินอยู่แถวป่าจั่งอัน พอมีฮ่มมีอันนั้นแหน่เนาะ โอ้ ทางลุ่มก็มีได้ มื้อนี้หาหดมันพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็หด ตอนแลงสิได้หดใหม่ <laughs> แนมยังซั่น ป้า หมากกะดิ่งเหี่ยแหละหมอน่ะ แม่ยังบ่ได้ฮู้เด้นี่ แคนหมากกะลิ่งให้ มื้อนี้บ่เห็นหมากกะลิ่ง หายแล้ว น้ำกะบกเบิดแล้วพี่น้อง หญ้าก็บ่ค่อยมีนะฮะ แห่นกิน จักแห่นกินเพียงแหละ กินไปซั่นแหละ มันบ่ค่อยมีนะ กินไปซื่อๆ จ่อยผอมหอมแห้งเบิดเลย เอ้า เอ้า ทั้งเอ้าทั้งแดด แห้งแล้ง บ่ฮู้ว่ามื้อใดฝนสิตก ตกให้นะกว่า ฝายลุ่มก็เริ่มบกแล้ว พากันกินอยู่พี่น้อง ปูน ปูน กินกระดูกแล้วก็เฮ็ดกระดูกคาคอ สังเกตเบิ่งใบไม้ใบตอกเด้อพี่น้อง หล่นเบิดแหละ ใบติ้วกำลังป่ง หล่นแล้วก็ฮ้อน ฮ้อนอีหลี บ่มีลมเลยนะ มีแต่แมงสีนาคนี่ตอมอยู่นี่ พี่น้อง มื้อนี้ส่วยหน้าแล้ว อาบน้ำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้ทาหยัง เพราะว่าแถวนี้หา เป็นผื่น เป็นผื่น คัน คัน จักมันเป็นนำหยัง เมื่อยเด้ ยาแนวหนึ่งแล้วแนวหนึ่ง จักว่าหนวดสิขึ้นอีกบ่จัก เป็นหน่วยเลยนี่ แบบมันเป็นผื่นหั้นนะ สิว่าได้ มันคันพี่น้องเอ้ย คัน คัน ทำอิดนะ คันอยู่หู แบบเจ็บหั้นนะ บายก็ยังบ่อยากได้ อันนี้หาทายามื้อนี้ หากะทายามื้อนี้ ยังหน้าจอคือแมบแมบอยู่ จักว่าหน้าจอสิหลุดอีกบ่จักอันนี้ เปลี่ยนจอมาสองเทื่อเลย เทื่อที่สองก็เป็นจั่งซี้ แมบแมบอยู่ ทำอิดน่ะเจ็บหู เจ็บหูเบื้องนี้พี่น้อง แบบเฮาเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ เจ็บ เจ็บ ต้องก็สิบ่อยากได้ มื้อนี้แหละ เอาอันยาแก้แพ้ได้มาทา ทำอิดก็ว่าสิบ่ได้ทาดอก เห็นมันคันในนี่ คัน แล้วก็เอายาแก้แพ้มาทา ทาใส่หูนำ ก็จั่งว่าหูนี่ไคแน่ เจ็บอยู่พี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเจ็บเบื้องนี้ บ่ฮู้ว่าสาเหตุมันเป็นย้อนหยัง หรือว่าเป็นย้อนข้อยไปกินหมากม่วงหาบ่ หมากม่วงคันค่ะ หมากม่วงอันป่าค่ะพี่น้อง หรือว่ายางมันถืกบ่ หรือว่าต้นลำเกี้ยงกินข้อยบ่ ข้อยก็ยังบ่จัก <laughs> เพราะว่าเข้าป่าหั้นนะ ก็เลยบ่มั่นใจเนาะ แต่ที่เริ่มเป็นนี่ก็เริ่มกินหมากม่วงอะนะหั้นแหละ แล้วก็รู้สึกเลย ยางมันหลายหลาย ยางหมากม่วงค่ะก็ได้ ก็เป็นแล้วก็รู้สึกเลย ทำอิดก็บ่ได้ค่อยสังเกตดอกพี่น้อง แล้วก็มาสังเกตว่าเจ็บหู เจ็บหู เจ็บคันๆ แล้วก็มาเป็นปื้นในหน้า แล้วก็คันหน้าอีก คันหน้าอีก แล้วมันเป็นย้อนหยังเด้วะ มื้อนี้เป็นแฮง มื้อแต่เก่าอยู่ ประมาณ 3 มื้อนี่แหละคันหน้าค่ะ แต่มื้อนี้มันแฮง ซื้อยามาทาพี่น้อง ก็ไคแน่ ทาแต่ยา เพราะว่าเหื่อออกแล้วมันสิลวกหั้นนะ มันลวกแล้วมันสิแสบหน้าเฮา มันสิไหม้ บ่ได้ทาหยัง ก็เลยเฮ็ดหดมันก็ได้แต่ตอนมันบดหั้นเด้ ตอนบ่มีแดด ตอนมีแดดก็เฮ็ดบ่ค่อยได้ มันแสบพี่น้องเอ้ย ตอนแลงพู้นแล้วจั่งสิได้เฮ็ดอีก อันนี้ มื้อเช้านี้ก็เฮ็ดฮั้วบ่อนแบ้เข้า <laughs> มันกำลังสิงาม อันโตเพิ่นเกิดนะ โตเพิ่นเกิดนะ เพิ่นกำลังสัดขึ้น แบ้เข้าไปกินจนเบิด เข้าอันฮั้วมื้อหนึ่งสองลบ สามลบ สี่ลบ ห้าลบ เข้าแล้วบ่ฮู้ทางออก เวลาเฮาไล่นี่กะสิแล่นอ้อมสวนเนาะ โอ้ย เมื่อย บ่แม่นว่าสิแล่นออกให้เจ้าโดยดี หื้อแล่น ข้อยแล่นอ้อมสวนนี่ บ่อนข้อยเห็นบ่อนใดงามข้อยก็หยุดกิน จะแม่นหึนคัก แบ้ตัวเองนี่แหละ บัดอันมื้อน่ะก็มาครบอีกตัวหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาครบ ผูกไว้สองมื้อ ทายาให้ คือว่าไคแน่ ไคแน่ มื้อนี้ลองปล่อย บ่เห็นจ้อยจักไปทางใด พังเบิ่งตอนแลงสิมาอยู่บ่ คันบ่มากะ จักสิเป็นว่าใดอีก มันซวยพี่น้อง ซวยตั้งแต่แบ้น้อยเสียพู้นแหละ เริ่มซวยทำอิด แบ้น้อยเสีย แล้วกะแบ้เถิกใหญ่อีกเป็น แล้วกะรถไปชนแขนยายนะอีก มาแล้วก็แบ้ครบอีก รู้สึกว่าซวยอีหลี บ่ได้ไปสูดรดน้ำ <laughs> ถึกดวงซวยแล้วก็เมื่อย ซวยทั้งกายทั้งใจทั้งเงินคำ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมันนี่ก็แทบสิบ่มีใช้แหละ เบิดกำลังใจอีกพี่น้องเอ้ย คนกายทาง โอ้ย ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว แบบท้วงหั้นนะ แบบเฮาผู้หดอยู่เรื่อยๆ นี่ก็บ่ค่อยมีกำลังใจดอก อีกอย่างก็หดไปหดไปก็รู้สึกว่าคือบ่ขึ้น แบบน้ำไดเฮามันเค็มหั้นนะ หดมันบ่งาม ค่ะ บ่แม่นน้ำฝายเนาะ เฮาก็บ่ได้ลงไปหาบเอาน้ำฝายพี่น้อง มันไกล ทั้งไกลทั้งหนัก ก็บ่อยากลงปานใดพี่น้องเอ้ย เอาน้ำไดหดมันโลดเค็ม มันโลดบ่เกิด ฝนตกใส่มื้อหนึ่งพืชขึ้นเบิด พืชขึ้นเบิด มาเจอแดดอีก เจอแดดใหม่เพิ่นเดียว โอ้ย ไผกะกายทางกะ บ่รอดดอก ตายไปแล้ว บ่รอดดอก อะโก้ย บ่มีได้ว่า เออ ว่าของเขาก็เกิดอยู่เนาะ บ่เห็น เดี๋ยวนี้แฮงแบ่ไปเล็มกิน เล็มกินอันโตมันเกิดฮะ แถวแคมทาง เขากายทาง เขาแฮงบ่เห็น เขาแฮงท้วง โอ้ย ตายเบิดแล้ว ตายเบิดแล้ว แม่ก็ว่าบ่ คันเมื่อยก็บ่หด เพราะว่ายังหดกะมันบ่งามพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจั่งใด มีแต่ไปหาลำมันมาไว้นั่นแหละเนาะ คือว่าแหละ ลำมันก็แพงกว่าสิตายนี่ แพง แพงอีหลีหรอ ถ้าอีกจักหน่อยแฮงแพง แล้วจักสิไปหาอยู่ไส โอ้ย บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็มาจ่มให้ฟังเนาะ ปัญหาคือผื่นขึ้นหน้า มันคัน บ่ฮู้แนวแก้ ซื้อยามาทา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อพี่น้อง ข่าวว่าเดือน 3 ฝนสิรินก็บ่เห็นมีฝนจักเม็ดเด้ คอยภาวนาให้มันตกอยู่ ขี้คร้านหดมันนี่ เจ้าของบ่ได้สิเกิด ตัวแตกค่ะก็มีแน่แล้วพี่น้อง แตกก็หลายหลาย แต่แดดมา แดดมาหยุดมันนี่ กับน้ำเฮาหดให้มันเค็ม มันก็เลยบ่ค่อยขึ้น ปวกก็กินแน่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย จ่มส่ำนี้แหละมื้อนี้ค่ะ